จะบอกว่าวันนี้เป็นตามชื่อหัวข้อที่เราคุยกันมาเนี่ย
โอเค ค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันเหมือนจะไม่มีไฮไลท์ใหญ่ๆไม่เหมือนดิไม่เหมือนข่าวดิไอคอนไม่เหมือนข่าวแม่ตั๊กเนาะแต่ว่ามันมีข่าวหลายข่าวมากที่เข้ามาแบบ
ใช่ ค่ะ
มัน
มันเป็นข่าว
ดึงความสนใจไปหมดเลยแต่ใหญ่ทุกข่าว
คือมันก็ใหญ่ทุกข่าวแล้วก็มันก็เป็นความต่อเนื่องด้วยค่ะอาจารย์ก็เหมือนกับว่าเราก็เลยคุยกันค่ะคุณผู้ฟังคะขวัญคุยกับอาจารย์หลังไมค์ว่าอาจารย์อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องอะไรดีเราก็เลยมัดรวมเลยค่ะคุณผู้ฟังตั้งหัวข้อว่า
ใช่ อือฮึ จริงครับจริง
ดราม่าฉ่ำเสพข่าวอย่างไรให้ใจไม่ดิ่งเพราะว่า
ใช่ครับนี่ก็เลยจะบอกว่า ทางผู้ที่อยู่ใน Facebook ตอนนี้มีคนทักเข้ามาครับมีคุณสุภชัยนะครับแฟนประจำเลยคุณโจครับคุณอรสานะครับคุณปุ๊ก
ค่ะ
ปุ๊กหรือปุ๊กไม่แน่ใจนะครับคุณปุ๊กมั้งครับนะฮะก็ทักทายเข้ามาตอนนี้ยังไม่มีคอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าแฟนรายการหลักๆของเราที่แบบดูกันเป็นประจำก็มาใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook กันฉ่ำเลยครับอาจจะดราม่าอาจจะอยากมีความเห็นเกี่ยวกับดราม่ามากว่าหรือตอนนี้ถ้าใครกำลังรู้สึกดำดิ่งกับดราม่าอยู่
เออค่ะก็
ถามเข้ามาได้เลยนะครับคุณขวัญ
ค่ะขวัญชวนอาจารย์คุยเรื่องนี้ดีกว่าพอดีมันเป็นความสืบเนื่องเนาะเรื่องของกรณี
ครับ
The iCon แล้วก็ทำให้กรณีที่
อืม
สองทนายชื่อดังที่เขาอาจจะมีปัญหากันก่อนหน้านี้หลายปี5-6ปีที่ผ่านมามาจูบปากกันต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กคือทนายตั้มกับทนายอัจฉริยะ
อืม <laughs>
ค่ะแล้ว
เออ
พอเขาก็โอเคก็ร่วมทำงานเพื่อประชาชนทุกคนก็บอกว่าทำงานเพื่อ
ครับครับ
ต่อสู้ดึงแบบว่าผลประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดแหละแต่ทำไปทำมา
อืม
มันก็จะมีคำถามในรายการทีวีชื่อดังว่าถึงทนายตั้มนะว่าเอ๊ะ
อืมอืมอืม
คุณเป็นทนายแบรนด์เนมหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็มีการตั้งคำถามกันแล้วทนายตั้มก็ชี้แจงตัวเองว่าเออไม่ผมก็เป็นทนายปกติทำงานรับจ้างแล้วก็
อ่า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  อืมอืมอืม
มี คนที่เข้ามาให้ทำงานให้ว่าจ้างเนี่ยก็มีการมอบเงินในการดูแลทรัพย์สินในกรณีที่แบบเป็นการว่าความทนายทั่วไปเงินเดือนละ300,000 บาทแล้วก็มีค่า
อืม ครับ โอ
ตอบแทนในการดู
้
ทรัพย์สินให้ในการดูคดีความหรือว่าในการแบบจัดการทรัพย์สินต่างๆตั้งแต่ปี65จ่ายเดือนละ300,000โอ้โหเยอะนะอาจารย์ แล้ว
เยอะมากครับเยอะมาก
ค่ะก็เขาอาจจะมีธุรกรรมอะไรที่
อืม
เป็นการทำโดยละเอียดอาจจะต้องใช้เงินค่าจ้างเยอะอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม ครับผม
มีกรณีเงินจำนวน71ล้านบาทด้วยแล้วตรงนี้เนี่ยทนายตั้มก็ได้อธิบายว่าอ๋อทางมาดามเราใช้ชื่อว่ามาดามอ้อยแล้วกันที่เป็นผู้ว่าจ้างกรณีที่ให้เงิน300,000บาทเนี่ยมาบอกว่ามาดามให้โดยเสน่หาแล้วจริงๆเอ้าพอทำไปทำมาทางอีกฝากฝั่งหนึ่งทางรายการสนธิทอล์กเนาะเขาก็มาบอกว่าไม่จริงอ่ะ
อืม ครับครับ อืม ครับ อืม
ถ้าให้โดยเสน่หามาดามอ้อยจะไปแจ้งความทำไม
อืม ใช
ว่ามีการยักยอกเงินจำนวน71ล้านบาทซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือ
่
กรณีนี้ เวลาเราจะพูดถึง กรณีใดๆก็ตามอันนี้มันเป็นการพูดของแต่ละฝ่ายนะอาจารย์เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็พูดกันมาโต้ไปกันโต้กันไปกันมาตอนนี้กระบวนการยังไม่ถึงขั้นศาลหรือชั้นสอบสวนเลยเพราะว่าตัวมาดามอ้อยก็ยังไม่ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยที่จะต้องมีการสอบสวนหรือดำเนินคดีกันตอนนี้ก็คือมีการแจ้งข้อหากรณีเงิน71ล้านบาทเพราะว่า
ถูกถูก ใช่ครับ
กรณีเนี้ยเขามีการอ้างว่าเพื่อหลบเลี่ยงภาษีในการนำเงินออกจากประเทศฝรั่งเศส ก็ให้มีการเขียนโครงการมาโครงการหนึ่งแล้วก็ ให้ ส่งเงินมาเพื่อที่จะ เข้ามาเพื่อทำโครงการเนี้ยแล้วทีนี้พอสุดท้ายเนี่ยโครงการเนี้ยมันไม่เกิดพอมันไม่เกิดเนี่ยเงินมันไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยเป็นข้อถกเถียงกันเวลาเราดูเราฟังข่าวเนี่ยเวลาเป็นการโต้กันไปกันมาแบบนี้อาจารย์เราดูยังไงให้มันได้ข้อคิดได้คติหรือว่าเราจะไปเชื่อเขาดีไหมหรือว่าเอาคนนั้นก็พูดทีเราก็เชื่อนะคนนี้พูดทีเราก็เชื่อแบบเหมือน
อืมอืม
แกว่งไกวไปตามคำพูดของตัวแหล่งข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เอา เหมือนเอา ใจไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
แล้วก็เหมือนเราอ่ะอยากเป็นอยู่กับฝ่ายถูกใช่ไหมคุณขวัญอย่างนั้นปะคือฝ่ายไหนฟังแล้วน่าเชื่อเราก็อยากไปอยู่ฝั่งนั้นมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะอยากเข้าข้างคนถูกมากกว่าถ้าเป็นอันเนี้ยเมื่อไหร่อ่ะเราจะเหนื่อยนะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะเขาก็ต้องบอกว่าตัวเองถูกทั้งคู่เนาะมันไม่มีใครที่อยากเป็นฝ่ายผิดดังนั้นถ้าจะเสพข่าวให้ดีเนี่ยแล้วไม่เหนื่อยก็คือนั่งดูห่างๆเหมือนมัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเขาได้คุณขวัญว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะ
ค่ะเราต้อง
เออ
มองให้เป็นเรื่องของเขาเราไม่อินไปกับเขาใช่ไหมเออ
เรื่องของเขาเออ ห้ามห้ามอิน
ค่ะ
ห้ามอินทุกเรื่องเลยครับเพราะว่าถ้าเราอินเมื่อไหร่อ่ะเราจะเหนื่อย เพราะมันจะมีเรื่องให้เรามาเหนื่อยทุกวัน
ค่ะ
ใช่ไหม คุณเนี่ยอย่างสมมติเรานั่งดูทนายนะครับแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยสมมติเราเป็น
ใช่ใช่
FC เราเป็น FC
เขาเป็นทนายนะเขามีความรู้กฎหมายนะเออ
นะเราเป็น FC เออ อ่าใช่อ่าเราก็อาจจะแบบมีใจเอ็นเอียงเข้าข้างเขาว่าเฮ้ยระดับทนายระดับนี้ดังขนาดนี้ทำคดีมาเยอะ จะต้องอย่างงู้นงี้เราก็แบบอาจจะแบบเอ้ยเหมือนกับเอาใจไปช่วยฝั่งนั้น
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเราไปฟังฝั่งคนที่แจ้งความ อันนี้ผมทราบมาว่าน่าจะเดินทางมาถึง
ค่ะ
กรุงเทพแล้วมั้งครับเท่าที่ล่าสุดนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนเข้ามากรุงเทพแล้วแล้วก็ มีการแจ้งความไว้ที่สนปากช่องเฮ้ยอีกฝั่งก็บอกแต่ถ้าเขาไม่ผิด เขาจะกล้าแจ้งความเหรอ ถ้าเขาถูก เฮ้ยเขาต้องกล้าดิแต่ก็เฮ้ยเขาต้องเป็นฝ่ายถูกดีเขากล้าแจ้งความขนาดนี้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คนเรามันก็จะพอเราฟังสองข่าวแล้วเราเอาตัวเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาตัวเราไปอยู่เป็นพวกเดียวกับเขาหรือเอาตัวเข้าไปผูกไปพัวพันกับเรื่องราวของเขาเราจะเหนื่อย
อืม
แน่ๆและเราจะรู้สึกว่าโอ้ดราม่าจังเลยหนักจังเลยเอาเรื่องมานั่งคิดนั่งคุยกันในบ้านตัวเองไปคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้เหมือนสภากาแฟสมัยก่อนนะที่เขาชอบพูดกันเอาตัวเองเข้าไปพัวพันเมื่อไหร่เอาจิตเราไปผูกเหนื่อยทันทีครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
คุณขวัญเหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยแน่นอนแต่พอเรามองจากเรื่องเนี้ยเราสามารถเรียนรู้เรื่องอะไรได้บ้างอาจารย์เรื่องของการยักยอกทรัพย์การเสียภาษีหรือเรามองมุมในแง่มุมของ ของคนอะเวลาเรามองว่าอ๋อคนนี้เขารวยอยู่แล้วเขาจะให้เท่าไหร่ก็ได้เหรอหรือว่าจริงๆเงินอะมันก็มีค่าทุกบาททุกสตางค์แหละ
โอเค ถ้าเรื่องมุมมองแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ถูกถูกถ้าจะเป็นเรื่องมุมมองอ่ะผมมองว่าตรงเนี้ยกว่าจะมาถึงจุดที่เรียกว่าเขาฟ้องร้องอ่ะมันน่าจะมีจุดที่คุยกันก่อนการฟ้องร้องไหมครับคุณขวัญ
ค่ะ
คือโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยน่าจะไม่มีใครอยากขึ้นโรงขึ้นศาลมั้ง
เอาไม่มีนะอาจารย์ชอบไหมไปโรงพักอะเราก็
อ่ะถ้าเป็นคุณขวัญสมมติ ไม่มี
เออใครก็ไม่ชอบ
ผมไม่เอาไม่อยากไปเราก็สมมติอะแม้กระทั่งเพื่อนเราถ้ายืมเงินกันหรือแบบว่าอ่าให้มีเงินเรื่องเงินทองกันหรือเรื่องข้าวของเนี่ยเราก็จะทวงถามดีๆก่อนถูกไหมเอ้ยคุณขวัญ
ค่ะ เราก็ถามกันด้วยวาจาเนาะอาจารย์นะ
เออ ถามด้วยวาจาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าต่อให้มีเงินเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้เป็นการที่ ให้แบบซื่อแบบเขาเรียกอะไรนะแบบตรงไปตรงมาแล้วมันมีการทวงถามแล้วไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องพึ่งอำนาจกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็จึงมองว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีที่มาที่ไปที่มันอาจจะมีความจริงอยู่ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวให้กฎหมายหรือว่าผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสิน
ใช่ ค่ะ
ชี้แจงละกันแต่ถ้าเป็นเราเองอ่ะ ผมว่าถ้าเป็นผมเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยผมว่าเรื่องของความตรงไปตรงมาการทำสัญญาการพูดคุยสำคัญมากนะ
ค่ะ ใช่อาจารย์
สำคัญมากนะครับ ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินเขารวยหรือจนนะไม่ว่าจะเป็นเขารวยหรือเขาจน
เรียก
เงิน เรื่องสัญญาเรื่องธุรกิจเรื่องของกระบวนการพวกเนี้ยมันต้องชัดเจนในการข้อตกลงครับ
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเรามีการ พูดคุยกับตัวนักกฎหมายแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปไว้วางใจว่าอ๋อเขาคงทำสัญญาไว้แน่นแล้วแหละอย่าแล้วเราก็เพิกเฉยที่จะไม่อ่านแต่กรณีแบบเนี้ย
อืม
คือการที่เกี่ยวข้องกับเงินทองต่างๆในมุมมองของขวัญนะอาจารย์ไม่ว่าจะกี่บาทเงินน้อยเงินมากเราต้องอ่านอย่างละเอียดแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันอย่างละเอียดอย่างกรณีที่การทำสัญญาเวลาเรากู้ยืมกันเนี่ยเงินเกิน2,000บาทขึ้นไปเนี่ยต้องทำสัญญาละแต่ว่าคือ
ครับ จริง ครับ
อันเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในกระบวนการในการพูดคุยกันในเอกสารที่เราอาจจะไม่ได้เห็นกันทุกสิ่งอย่างอะเนาะแล้วสิ่งเนี้ย
ใช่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 
เออว่าเขาทำไมถึงให้เงินจำนวนมากขนาดนั้น2ล้านยูโรมาที่ผ่านทางทนายตั้มเพราะ
เยอะจริง
เออแล้ว
เยอะจริง
การเขียนโปรแกรมในการทำธุรกิจอะไรเหรอมันใช้ตั้ง70ล้านอะ เอออันเนี้ยก็
ผมก็ไปแอบตามดูในช่องอื่นนะฮะโดยเฉพาะช่องฝั่ง
ค่ะ
ผู้จัดการฝั่งของคุณสนธินะครับที่
ของ ใช่ค่ะ
ผมก็ไปฟังดูเหมือนกันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคุณขวัญอันนี้พอเราฟังความสองข้างเนี่ยในมุมหนึ่งถ้าเราเป็นผู้ชมเอาเป็นผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะพอเราดูสองฝั่งดูสองฝั่งเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันจะมีข้อมูลของสองฝั่งเราเองก็รับรู้แต่เราอย่าเอาตัวเราเข้าไปอินว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วมานั่งคุยกันจนตัวเองอะเครียดเหมือนเวลาเราเสพข่าวการเมืองเนาะพอเราเอาใจเราไปผูกว่าเราเป็น
ใช่
FC ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่มีผลดีกับเราเลยนะเพราะสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
นะครับใครถูกก็ว่าตามถูกใครผิดก็ว่าตามผิดเดี๋ยวกฎหมายหรือผู้มีอำนาจศาลต่างๆหรืออัยการท่านก็จะตัดสินไปตามนั้นเองเมื่อเรื่องมันไปถึงกระบวนการทางกฎหมาย
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
เออ
ครับผม
topic เนี้ยแฮชแท็กทนายตั้มในทวิตเตอร์ยังแบบนำโด่งอยู่เลยอาจารย์ตอนเนี้ยเรื่อง
โอ้คือพอผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยถ้าเราคิดไปเองแล้วคุณบอกเอ้เขาน่าจะเป็นอย่างนั้นเขาน่าจะเป็นอย่างนี้ฝั่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นฝั่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้สรุปแล้วเรารู้ความจริงนะคุณขวัญ
ค่ะ เราก็ไม่รู้ความจริงนะเพราะว่าความจริงเวลาเขาไปสอบสวนกันหรือว่าสืบพยานกันตำรวจก็ไม่ได้เอาออกมาแถลงข่าวทุกเม็ดนะเอาจริงๆอ่ะ
ถูก ถูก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 
เออ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นผู้เสพข่าวนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือเราดูตัวอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นเราในอนาคตนะเราจะมีธุรกรรมกับใครเรื่องกฎเรื่องสัญญารัดกุมเข้าไว้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
อย่างวันเนี้ยทนายตั้มพูดว่าได้มาโดยเสน่หาแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเฮ้ยฟ้องมีการแจ้งความฉ้อโกงยักยอกมันคนละเรื่องเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ หนังคนละม้วนเออใช่จ้ะ
หนังคนละม้วนเลยวันนี้ถ้าเราเป็นคนถ้าเราต้องทำธุรกรรมเองกับใครก็ตามในอนาคต
ค่ะ
การเซ็นสัญญาข้อตกลงสำคัญมากครับ
ค่ะ
เรียนรู้จากเรื่องนี้เราจะได้ไม่เข้าไปอยู่ ใน ดราม่าแบบนี้กับคู่ธุรกิจของเรา นะครับ
ค่ะ พอพูดถึงการทำสัญญาการ ให้เอาของไปวางที่บ้านอะไรเงี้ยก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์
อืม
เรื่องของกรณี
ยังไงครับ
ภรรยาตำรวจกับอดีตกับ ภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเอออันนี้ดีกว่าเออเห็นไหมคุณผู้ฟังว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามันหลายเรื่องจริงๆ
อืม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  <laughs> มันมีเรื่องแล้วแต่ละเรื่องนี่มีความซับซ้อนหมดเลยเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ความซับซ้อนที่ยังไม่ถึงที่สุดด้วยก็เลยเอออาจารย์เนี่ยมันก็เลยเป็นการโต้กันไปกันมาอ่ะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ย กรณีของภรรยาตำรวจเนี่ยเป็นการโต้กันไปกันมาเป็นปิงปองจริงๆนะ
จริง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 
คือ คืออ่ะภรรยาเมื่อกลางสัปดาห์มาออกรายการ อีกช่องสองช่องแหละเออแล้วก็บอกว่าเนี่ย ภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยขโมยทองไป120 บาทแล้วก็
ครับ
มีการเข้าไป เอาของไปวางในห้องคอนโดที่เป็นของสามีตัวเองแล้วก็เออพอขโมยทองไปหลังจากที่ไปหยิบของคือ
อืม
ภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยเอาของเนี่ยไปฝากไว้ ในห้องคอนโดแล้วก็วันที่ไปเอาของออกมาเนี่ยก็หยิบทอง120บาทของ
อืม
ภรรยาตำรวจออกมาด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภรรยาเขาก็มีต่อมเอ๊ะหลายๆเอ๊ะแหละเนาะเขาก็มีการไปวางกล้อง
อืม อืมอืมอืม
ในบ้านพักของเขาอีกที่หนึ่งนะอันเนี้ยคอนโดอ่ะอยู่ที่สุขุมวิท101บ้านพักก็อยู่แถวปทุมธานีซึ่งมันห่างไกลกันมากเขาก็
ครับ อืม
เวลามาเล่าเขาก็ บอกว่า เวลาที่สองคนเนี่ยรู้จักกันมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากไปกว่านั้นแล้วก็มีความสัมพันธ์พิเศษ แบบชู้สาวเนี่ยที่เขามีคลิปแต่ว่าคลิปเนี่ยเขาไม่สามารถออกมาเปิดเผยหรือว่าให้คนอื่นดูได้เพราะว่าอัยการสั่งห้ามไว้เพราะเขามีการ
อืมอืม อืม
ให้ทางอัยการดูแล้วในการดำเนินคดีหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยก็เข้าชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากว่า ทางเมียของตำรวจเนี่ยไปแจ้งความไว้เมื่อวันที่ 21 ตุลาว่าเกิดกรณีการ ขโมยของลักทรัพย์ ทอง 120 บาทเนี่ย แล้วทางภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจก็เข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงว่าไม่จริงๆห้องนั้นเนี่ยฉันไม่ได้ขโมยคีย์การ์ดมานะแต่ว่าสามีของเมียตำรวจเนี่ยก็ตำรวจคนเนี้ยเขาปล่อยเช่า ฉันก็เนี่ยเอา คีย์การ์ดมาด้วยถูกต้องเพราะเขาปล่อยเช่าฉันแล้วก็ในถุงสีรุ้งเนี่ยเพราะว่าเขาอ้างว่าถุงสีรุ้งเนี่ยอาจจะเป็นเงิน เพราะว่าเขาลองเปิดแง้มดูตัวเมียตำรวจอะบอกว่าเห็นเหมือนเงินแต่ทางของ ภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยบอกว่าเป็นจักรเย็บผ้า ส่วนทองทำไมฉันถึงหยิบออกมาเขาบอกว่าอ๋อ
อืม
สามีเธอมาจำนำกับฉันไว้ แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอะไรกันเขาก็ชี้แจงว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
แต่พออันเนี้ย ทางภรรยาของ ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขามีพยานหลักฐานหมดเลยนะพยานบุคคล หลานฉันน่ะเห็นนะว่าเธอขโมยทองออกมาตอนที่วันที่เธอไปขนของที่ห้องตอนวันที่18สิงหาแต่ทางนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของอาคารที่ของคอนโดนะคะก็บอกว่าไม่นะวันที่18ไม่มีการขนของไม่มีการขนกระสอบอะไรเลยแต่เดชะบุญทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้อีกอาจารย์วันที่18สิงหาอะไรจะขนาดนั้นว่า
อืม ครับ โอ้
กล้องวงจรปิดมันลบตัวเองพอดี
เออ โอ้โห
มันอย่างนี้แล้วพอไปถามทางสามีของตัว
อืมอืม
ตัวคนกลางเนี่ยของเมีย
อ่ะเบียร์เบียร์เบียร์ตำรวจนะ
ตำรวจยศนายพันเนี่ย
อ่ะ
ว่า เอ๊ะยังไงคีย์การ์ดเขาก็เลยว่าคีย์การ์ดอะ ห้องเนี้ยไม่ได้ปล่อยเช่าคีย์การ์ดก็คือเขาขโมยไปเองเขาเอาไปยังไงก็ไม่รู้แหละเออแล้วก็
โอ้
ของเนี่ย
นี่ความจริงความจริงไม่เหมือนกันสักคนเลยเนาะ
ไม่เหมือนกันเลยแต่เหมือนกันเหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งของตัว
เออ
ตำรวจกับเมียเขาคือเขาบอกว่าก็ความสัมพันธ์กับ
ครับ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะก็คือเมียอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยก็ความสัมพันธ์แบบที่เมียผมว่านั่นแหละเออแต่ว่าทอง 120 บาทเนี่ยเอาคุณเอาไปจำนำกับเขาหรือเปล่าไม่ผมไม่ได้เอาไปจำนำเพราะว่าทอง120
อืม อืม
บาทเนี่ยผมอ่ะ คือถ้าจะปล่อยทองจะขายทองขายให้เพื่อนผมก็ได้คนรู้จักเยอะแยะร้านทองอะไรเยอะแยะ
อืม
ส่วนอ้าว
อืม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 
เออแล้วของเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมน่ะเป็นคนเอาไปวางไว้เองแต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดดูข้างในหรอกนะว่าในกระสอบสีรุ้งนั้นน่ะเป็นอะไรเจ้าตัวที่เอามาฝากเนี่ยบอกว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้ติดใจก็คนเอามาฝากก็มาฝากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอถามว่าเฮ้ยพี่ยศขนาดนี้ทอง120
อืม อืม อืมอืมอืม
บาท พี่มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เขาก็บอกว่าเอ๊
นั่นน่ะสิครับ
ผมอะเริ่มรับราชการเนี่ย ตอนปี47ก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆก็ผมก็เป็นคนมัธยัสถ์ก็มีได้นะ120
อืม
บาทน่ะ อืม
ครับครับเออผมก็เนี่ยพอเรานั่งไปเรานั่งเป็นผู้ชมเนาะเราตามเขาอะเราตามความคิดตามเรื่องราวไปเรื่อยๆอะครับเราจะเห็นว่ามันมีความขัดแย้งนี่ถ้าเราอะเป็นผู้ชมแล้วเรานั่งดูแล้วเราก็อุ๊ยทำไมอันนี้ความจริงคืออะไรความจริงถ้าเราเป็นประเภทแบบว่า
ค่ะ
เป็นคนที่ประเภทต้องการความจริงเสมอเนี่ยเราจะอึดอัดแล้วเราก็จะเหนื่อยมากกับการที่เราต้องตามว่าสรุปเรื่องไหนเรื่องจริงวะ
ค่ะ
เรื่องไหนเรื่องจริงให้ฉันได้เป็นยึดติดได้เกาะอยู่บ้างได้ติดตามได้เชื่อใจได้บ้างเราจะเหนื่อยเราจะดราม่าจริงๆนะครับก็ถ้าพูดถึงข่าวเนี้ยนะครับมันก็แปลกนะมันแปลกตรงที่ทุกคนก็จะมีเรื่องราวของตัวเองแล้วมันก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าเราเป็นผู้ฟังเราอย่าไปยึดว่าเรื่องไหนเรื่องจริง
อืม
เรายึดไม่ได้เลยเพราะแต่ละคนมีความจริงของตัวเอง
ค่ะ
หน้าที่ของเราในการดูก็คือวันนี้ถ้าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้และเรามีโอกาสที่จะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ในชีวิตเราเช่นเราต้องเอาของไปฝากเพื่อนเราต้องไปหยิบของในห้องเช่าของเราเราจะต้องทำอะไรแบบนี้เราจะทำยังไงให้เรื่องราวพวกนี้มันไม่เกิดปัญหากับเราเช่นเจ้าของเรื่องสมมตินะเอ้ยเราเข้าไปในบ้านคนนี้เราจะต้องพาเขาไปด้วยไหมเพื่อให้เขาเห็นว่าเราไปหยิบอะไรมาเราจะฝากของเพื่อนให้เพื่อนตรวจดูก่อนไหมก่อนเราจะออกจากบ้านเพื่อนตกลงกันให้เรียบร้อยอย่าทำอะไรที่มันไม่เป็นการรู้เห็นสองฝ่ายถ้า
ค่ะ
มันต้องมีบุคคลที่สองที่สามเข้ามาอะไรแบบนี้คุณขวัญอันนี้ในมุมมองของผมนะ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันความปวดหัวแบบนี้
ซึ่ง
เนาะ
เอาจริงๆอันเนี้ยก็อาจจะเป็นความไว้วางใจนะในการที่เอา เพื่อนมาฝากของในบ้านเราแต่ว่าคือเราก็เห็นว่าเครดิตเขาดีเขาอะไรก็ตามนะมี
ถูก
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เวลามันจะมีกรณีรับของโจรด้วยนะอาจารย์คือเพื่อนเราอ่ะเขาก็อาจจะนิสัยดีแหละแต่ว่าคือเวลาใครมาฝากอะไรไว้ในบ้านเราในเคหสถานเราเนี่ยเปิดดูซะหน่อยก็น่าจะดีนะ
ถูกถูกถูก นี่พูดถึงเนี่ยล่าสุดพ่อฝากของไว้กับลูกกลายเป็นยาไอซ์300
ค่ะ
โล
โอ้ โอ๊ย
ลูกสาวเรียนมหาลัยปีสี่กลายเป็นว่าตำรวจมาจับลูกสาวว่า
ค่ะ
ขนยา อันเนี้ยโอ้โหเรื่องใหญ่มากระดับอนาคตเด็กคนหนึ่งเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าพ่อทำจริงลูกละรู้เห็นหรืออะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้เรื่องยังคาราคาซังอยู่ที่โรงพักนะครับแต่ว่าเนี่ยการฝากของผมอันนี้เล่าให้ฟังผมเจอกับตัวเองนะครับแต่ไม่ได้ตอนนั้นผมไปต่างประเทศแล้วก็มีกำลังเข้าคิวจะแบบว่าเหมือนกับ
ค่ะ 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 ผ่านตมเหรอคะอ๋อ
โหลดกระเป๋าเนี่ยแหละ ผ่านจะผ่านโหลดกระเป๋าครับแล้วเหมือนมีคนจะมาฝากของผมแล้วโชคดีเดชะบุญเพื่อนผมที่ไปด้วยบอกว่าไม่รับฝากครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อนแล้วผมจะรับฝากอยู่แล้วเหมือนเขาจะฝากถือของอ่ะ
อ๋อเวลาน้ำหนักอย่างแบบเหมือนกับว่า
ผมด้วยความ เออ
เวลาเราเดินทางแล้วน้ำหนักหนูเกินพี่เนี่ยช่วยช่วยถือหน่อยเออประมาณนี้ปะคะ
ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้น ด้วยความใสซื่อด้วยความมีน้ำใจประมาณนี้เลยครับแต่เพื่อนผมบอกว่าห้ามรับของคนแปลกหน้าที่สนามบิน
ค่ะ ค่ะ
อันตรายมาก นะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าของผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่อย่างเงี้ยมันเป็นสถานที่ที่แปลกๆเนาะเราก็ไม่รับอยู่แล้วห้ามรับอันนี้ฟังไว้เลยนะห้ามรับแต่อันนี้เพื่อนกับเพื่อนกันน่ะฝากไว้ที่บ้านน่ะคุณขวัญก็เป็นคุณขวัญขวัญทำไงอ่ะ
ค่ะ ก็ขวัญต้องเปิดดูหน่อยอาจารย์ว่าเขาฝากอะไรไว้ถึงแม้ว่า
เนาะ
เรารู้จักกันเราสนิทสนมกันก็จริงแต่ว่าของเนี่ยถ้าได้มาแล้วเราเห็นว่าถ้ามันผิด สังเกตเราก็ต้องตั้งคำถามว่าเธอได้มาจากไหนอะไรอย่างไรถ้าของนั้นมีมูลค่าสูงมากยิ่งถ้าเพื่อนสนิทกันเนี่ยต้องยิ่งตรวจอาจารย์เพราะว่าอะไรคือสนิทกันไม่ควรทำร้ายกันในมุมมองของขวัญนะคะ
จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะผมว่าก็ถ่ายรูปให้เพื่อนดูเอ้ยของเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะถูกต้องไหมเธออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าต่อไปคุณผู้ฟังครับไม่ว่าใครจะฝากอะไรไปถ่ายรูปส่งให้เขาดูกล้องโทรศัพท์มือถือทุกคนมีกล้องเพราะฉะนั้นส่งรูปให้เขาดูเลยว่าของคืออะไรอย่ารับปากโดยที่ไม่รู้แล้วถึงเวลาถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเราจะได้ไม่เราจะได้มีหลักฐานในการพูดคุยถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีอันนี้ขออนุญาตเลยนะ
ค่ะ
เผื่อเราเจอเพื่อนที่ไม่น่ารักกับเราเนาะคุณขวัญ
ค่ะ
อาจจะมีเพื่อนที่ไม่น่ารักหรือเพื่อนที่ทำอะไรไม่ดีแล้วก็อยากจะปกปิดความผิดตัวเองเราก็ไม่ได้อยู่กับเขา24 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่อาจารย์ใช่ค่ะ
ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็ต้องระวังตัวเหมือนกันไม่ใช่ไม่ไว้ใจเพื่อนนะแต่สุดท้ายถ้าไว้ใจแล้วมันทำร้ายเราอย่างเงี้ย
นึกถึง
ใครรับผิดชอบเราอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายคนใกล้ตัวเนี่ยก็คืออาจจะถ้าจะทำร้ายเราเนี่ยก็คือร้ายที่สุดแล้วแหละเออ
ถูกถูกคือเราไม่ได้บอกว่าเพื่อนเราจะเป็นคนไม่ดีทุกคนนะแต่สุดท้ายเราต้องป้องกันตัวเองถ้าเขาไม่มีอะไรไม่มีปัญหาก็คือไม่มีปัญหาก็จบก็น่ารักก็ดีก็คบต่อถูกไหมครับ
ค่ะ มัน ใช่ค่ะเพราะว่าจริง
แต่การส่งรูปไปมันเป็นโทษทีครับขอโทษทีคุณขวัญแต่การส่งรูปไปมันเป็นการยืนยันว่าของที่เธอส่งมาให้ฉันเนี่ยถูกต้องใช่ไหมอย่างนี้ดีกว่า
ๆค่ะ ค่ะก็คือเป็นการส่งรูปการพูดคุยกันในแชทไลน์ถือว่าเป็นหลักฐานยืนยันได้ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าของนั้นมีปัญหาขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องและเป็นการยืนยันด้วยนะว่าเออเราได้รับของแล้วนะเพื่อนส่งของมาถูกต้องไหมของที่เพื่อนส่งมาให้เราใช่ของเพื่อนหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็จะได้บอกว่าส่งผิดส่งถูกถูกไหมคุณขวัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ